Do the Harlem Shake.
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะกับ Whatta Fak Cash and Review วันนี้มากันสามคนผมคุณพี่น้องเป้ทักทายว่าหน่อยดิ
สวัสดีครับผมเป้ครับเย้
ครับ
เดี๋ยวกูเอา Harlem Shake เปิดตัว <laughs> ไอ้คลิปกู
30 วิตันอยู่อ่ะ เนี่ยนาป้อมน้ำ
ไปทำอ่ะเดี๋ยวไปทำอีกรอบเดี๋ยวไปอัดคลิปใหม่อีกรอบเดี๋ยวอัดด้วยกันเลย
Pyromancer.
ตั้งแต่ไฮโลมาเลย
เรียกตัวอะไรดีวะ โคโนสนะ
Kronos.
เกลโนซา
เล่นแหละ
อย่าเล่นกะ
เมกมัดกับนั่นเนี่ยคิปเปอร์มาเอามา
อย่าเล่นเปิด
เออ
Keeper of the Forest.
นั่นนะนั่นคือคอมโบ
คิปเปอร์ครับบ้านนี่บ่ทับกันนะบ่โคโนดเนี่ย
ฮะก็ว่า มาเปิดก่อนครับเปิดทีหลังอะ
นะ
โคนอดเปิดก่อนครับปึกกุ้ง แล้วมันจะมาลุมตัวไอ้
Ra. Let's get it on.
ปะโถบัตฮันเตอร์
Magnus.
เออนี่ฮะเขียดจุงเบย
Deadwood.
ไอ้แย่ อีเพอร์วะนะ
ผมมากเอ๊ะ
One more person asks me about Bubble Pop.
บาบาพาบ
บ้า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 แบบเลยนะ
จาน นะฝั่งผมอยู่ฝั่ง เฮลบอลน่าจะมีโคโนส วเคลลี่นะไพโรแมนเซอร์นะแม็กมัดแล้วก็คิดว่าเดอะฟอเรสส่วนฝั่งนี้จะมีบัตฮันเตอร์นะเดดวูด มุลลาเพอร์แล้วก็ดากอนิกนะ
อยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอด้วยแสงจันทร์
โป้
เดี๋ยวก็จะมีประเด็นอ่ะ
เอาว่ะ เอาว่ะ ลื่นโป้งนั่น ลื่นโป้งนั่น รอบนะ โป้งนั่นโป้งนั่นพี่เอาไว้
เอาก่อนนะ
โป้งนั่น
ไม่หันไหนไม่หันไหน
มาไหน สักอย่างนะ โอ้
มันนะเอาสกิลเดียวนะ
มาเป้สวยกู
Double tap.
มาเมียเป็นสาวเมกา
เอ๊ะ หีบตายได้อย่างนี้นะ <laughs>
รู้เลย
สวยเบย
โอ้นะ เซ็งจุงเบยไม่ยอม
เปิดถามไปที่ไปช่วยก็
ก็มากะไม่ได้วางสักคำนะ
ตัวเขามาปากหมดจ๋าใช่ยัง
ถ้าบดีก็มากะ มาเนาะมาเนาะมาตันบานนะ นี่ เซ็งจุงเบยน่ะ
นายบ้าไปแล้วนะ นายพูดคำว่าสตันอะเมื่อกี้นายพูดผิดหรือเปล่า
ผีเนี่ย
โอ้ใส่มันโหลด โอ้ใส่มันโหลด
ไปต่อ บังไอ้บัง
มานะโบโบไอ้อาโบยังเดียวมานะโบโบ
มาเบ้ ติดนี่ติดนี่ ขอนะ
มันเอานะ
เจนละชัดเจนละ
เมาเบลนะ
ขอมาผีนะ โอ้จัน
Absolutely spiffy.
โคตรบ้าเงา
จันโอ้โห
ถ้าคิมบโดนเนี่ยฮะเตรียมกับนะฮะเลิกกันนะบ้าโดนพอดีเนี่ย ไปดู
โอ้จัน
จานตามฉันมา
โอ้ อีโป้นะเป้
สแต็กเหรอสแต็กเนี่ยสแต็กคลิปนี้เราเปิดเอาใส่ป้อมแล้วนะ
ต่อเลย
ใส่ป้อมเลยบดิสแต็กแล้วนะ
โอ้
มาใส่ป้อมเลยใส่ป้อมเลย
อีป้อนั่น
Like OMG.
อีป้อนั่น
นะ
แมนป้อเด้อ นะทีที่6คุณผู้ชมนะฮะสกอร์ที่ 2-6 นะครับค่อนข้างจะดีอยู่นะฮะ ดูว่าจะ ชนะหรือเปล่าตอนนี้ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียว
One of your structures is under attack. Bitch slapped.
ผมไอ้ปอมเกมเร็ว
รีมานะรีมานะรีมานะ
ผมเดินเกมเร็ว เอาลีมานามา
คืนมา รีมานะเอามานะ
บาลาบาลา อัด
ที่จะบวกเอ๋ โอ้โดนใบบะ
บิ๊กอะบิ๊กอะบิ๊กอะเฮ้ยวงยังบิ๊กอะบิ๊กอะป้อมไหน
ที่ไหน
มีกะ
ป้อมไหนป้อมไหนพี่ป้อมไหนพี่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
บอกว่าพี่กะ
มี
บอกป้อม
เออ เอาได้เอาได้เอาได้
คิงกับมาไก่ โอ้
มีจ้ะ
โอ้โหอย่างนี้นะ
เดี๋ยวให้
ปอเตอร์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 
มันหันเลือดนะมันหันเลือดนะ
พอพี่ไม่
เออไปเลยไปเลย
เฮ้ย อย่างคิง
กลางมาหรือเปล่ากลางไหม
ชิบหายเฮียเด็ดวูดมา
มานี่วิ่งวอกก่อน
วินวอล์กมา
มันหันอยู่มันหันอยู่มันลากนะ
วินวอล์กอะวินวอล์กก่อน มันเพิ่มเลือดฮะเนี่ยมันรีเลือดเนี่ยเป้
ตัวเลือดแดงปีหลี
ก็มันรีเลือดเนี่ย
ตายละกู
ดาโน่
นี่รู้เลยกู ระวังเนอะระวังเนอะ
เมียวเด็ดวูดเมียวเมียว นาทีที่8นี่เมียวเลย
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอก
มาค่าด่วนมีจ้าไปไหนกันมาค่าด่วน
มาดิมาดิ
หลาบอกให้มา
กูสองคนมึงก็ได้ปะเลยพร้อมละ
มาเปิดขอเวลเลย ปันทำไมกันดิ
โอ้โหพร้อมกันเลย ขอได้ไหม ขอได้ไหม
เอานะเอาเร็ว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 
ก็ได้ไหมThank you thank you
มานะมานะวะ
Regeneration.
Yes sir
เอาลูกแกล้งด้วย
ล่างดิไปล่างดิเอาป้อมล่างดิ
กลางเลยปะ
ผมหลังต้องนะ
เออล่าง
บอกกีมาฟาร์มบนไหม
โอเคดิเดี๋ยวมาฟาร์มบนได้ป่ะ เดี๋ยวไปเอาป้อมล่าง
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอก ไม่เอาไม่หลอก
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่พูด
นี่โป่งไป วาคลี่มาบนเลยวาคลี่
รีไปบนกันเหลืองได้
รีไปบดไงเหลืองได้
ลูกป๋าหรือเมาล่ะ
ลูกป๋าเบาล่ะดีไร
ดีไร
เป้เป้เป้ จับดิ จับดิจับดิ นะ มันจับมันอย่างที่ยังไง
พอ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 
ไปบนเลยไปบนเลยตัวฟ้ามาไปบนเลย มาป้อมกามาเป้ อีเพออยู่นี่แน่ มาจับเนาะ สกิลเนาะ
มาหันเลย
อันแนวเดินเข้าไปนั่นเลย ปัดโถ
บอกกล้าตัดกันตายเลย
ทำหมอ
Homicidal!
ทำหมอ เลดต้องมาก่อนนะคุณผู้ชมไม่เอาไม่เอาเลดต้องมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉั
เอาไปเถอะ
นฝึก last shot น้องเป้อย่างดีแล้วฉันไม่อยากจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
One of your structures is under attack.
ขอโทษ เปิดยาชนะเตอร์ตอนนี้คุณเล่นอาร์คเล่นตัวล่าหรือเอาบ้าล่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยยังได้โอ้ได้ไหน
Homicidal!
พี่มา
หมาอยู่นี่ไหน
โอ้5 วิแล้วป่ะนะ
หาเวียนเนอะ
Big Bang!
เอ อแกล้งงี้ บิ๊กแบงนะคูลิสไตล์นะคุณผู้ชม
นี่นะมาได้รูกลางด้วย
อัพสลับเว้ย
เอาเข้ามาได้กันนะเข้ามาได้กันนะยังโดบ
โดมบอมเนี่ย
โอ้มีคนมาเลย
หาอย่าบอมลุมไหม
ปอมหลุมมาแตกแล้วเด้
ก่อนไหนแล้วไอ้ ขี้เกากาไหมแก
ยี่ได้เอาตาย ไปละเฮีย
เพื่อนตึงเหมือนรีมานะแต่ก็ เพื่อนตึงอย่าบิ้งอย่างเดียวนะเพื่อนนะ
อ่ะผมว่าเป้ลิเขาอาจจะไปซื้อสองอันซ้ำซ้อนนี่ยัง
เอ๊ะ
เออบ้าเป้หูเรื่องเด้อเป้
ตัวละหูเรื่องเลย
เออ
นะนี่ ที่บอกผมกลางแอะแย่กันเอากะ
เอ็ดวูดสู้มาได้
นะอันไหนนะอันบ้านนะ ตันเนาะ
ครับ
ตันแซกหน้าแมง ตันแซกหน้าแมง มาเดบูกันเนี่ยแซกหน้าแมง บ้านเอโดนล้อม จะดีกะ
มากะ
เอากะวินวอล์กวินวอล์กไว้เราเปิดอันที่หน้าบ้านหนาวนะเนาะ
ถ้าโดบยังไงนะ
นะ
ทีมกับน้ำได้เปรียบ
ไม่เข้าใจน่าจะโดบยังไงนะ
เทพว่ะ ใครโดบว่ะ มีลีมาหน้าเรียนเลียม เมื่อ
Diva!
อันไง
ไปป๊อปเลย
ยีเพออย่างนั้นเลยมานะ
One of your structures is under attack. Macho! Fabulous!
มาลามมาลาม
เดี๋ยวก่อนเราป้อมกันฮะ ตันดิ อุ้ยจาน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่เอานะ เธอแม่งด็อกแดกเดียว <laughs> เดินไม่ดูหน้าดูหลังเลยสัส
มาบนเนาะ
ไม่มีมาไม่มีว่าว่ะ
Double damage.
ไอ้นั่นใบตัวเองด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เด็กครับละงานนี่
จองหลง
เอ
ตายแล้ว สองโลกเนี่ย ดูเรื่อง
พลาดนะนาทีที่14ครึ่ง15นะคุณผู้ชมนะสกอร์ที่17-15เอ้ย7-15
ฟังไอเทมเลี้ยวเลย ระวังนะ
คีบตายหมดเลย มันบอกมาแต่เนี่ยใจกะ อยู่หลุมทั้งสี่เนี่ยเป้ ใจกะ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  เออ
Smackdown.
พี่พี่ พี่พี่ นะ
จะตกหัวนี่พัน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
หลอดแน่ ปอดละต้องไปเก็บละบ้างนี่ นะดูเฮโลนะดาร์กโซนมานะ <laughs> ได้อยู่
ป้าตุ้มไม่รู้บอกเข้าแน่ขิดยุงเบ้ย
That was ooh.
เบอร์เซอร์กว่าเพื่อนตีเร็วว่ะ
เออเผื่อข้าแหง
ข้าได้เหรอข้าได้กระเทยเป็นเด็ก
นะบอมอยู่นะ เงา
รอกันนะ
เว้ยเจ็ดนั่นฮะนะโหโอ้โอ้ช่วยยิงมา
ตายแน่นี่ตายนี่นี่ดื้อเดยแน่
โอ้
พี่ฟักตายแล้วนะ
กอดแน่แน่เลยนะ
บวกเลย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 
บ้านี่ก็อู้นะยังบอกไม้เนี่ยเดี๋ยวมันเงา
เลยครับบ่ไหว
อย่างเอ๊ะน้ำตัว อย่างเอ๊ะว่าไปเงาตาย จอมปึ๊กจริง
ทำอะไรของฉันน่ะ
Smackdown.
หน้าที่จ่วยฮะบ่อจ่วยนั่นน่ะตายกบ
พอด้วยผมวิ่งมาสุดชีวิตแล้วเหรอ
ตายกบมันนี่นะ
นี่
เฮ้ย
ไอ้ตายเฮียตายตายจาก
ขั้นเทพอะ
ไอ้หมกนี่เลยอ่ะอยู่เลย
ที่พี่
<laughs> สำเร็จความใคร่กับพื้นน่ะ พระเจ้า ฉันเลยเครียดจุงเบยนะ
ครูไว้เอาครูไว้ครู
ออกมากะ มากะ
เออ
หาเขียนกันแล้ว อะไรจะเป็นไรแกล้ง
เนาะ ได้ง่ายๆ เมื่อกี้โทษทีนะคุณผู้ชมจังหวะบวกเมื่อกี้ที่ผมตายความจริงผมจะรอดละเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเป็นรองเท้าเวทแล้วมันรอดไงเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นรองเท้าเวททิ้งแล้วพาไปไอ้กลับไปดูนะ แต่กดเลยกดไป3ที กลับมาเป็นรองเท้าเอจิเหมือนเดิม ตายเลย
ทำไมพี่ฟักทำอย่างนั้นนะ
เฮียจังหวะชุลมุนเนี่ยสติกูมีแค่นั้นแหละ กดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ3ทีไอ้เหี้ย หายไปเลย
ฉันไม่รู้จะรักแต่ มันอยู่ไหน
อย่าหาเหมือนวินวอล์กนะอ๋อ ป้อมครับผมชมเราไม่สนครับเราไม่คิวอะไรทั้งนั้น นะ นะ นะ
มานาหาหมดไปแล้ว
ไม่เอาเสกลูกน้องมาเรื่อยๆวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เกียจุงเบย
ขึ้นแม่งเลยเบ้
Double tap.
ตายกันหมดแล้วเพื่อนกู กูเป็นมิสเตอร์กรีน
ทำไมนายทิ้งเพื่อนนะพี่นายไม่รักเพื่อนเลย
ทำไมพี่ทำอย่างนั้นอ่ะ
มีปอดอะบีดอะไปหมดใจแล้วงั้นนี่ขอบาย
หาบ่มีมันนัดเลย
สปาพี่หน่อยสปาพี่หน่อยโอ้ยสัตว์ไม่ต้องพี่ยังไม่ ทันบอกวะ
ทันแล้วทันแล้ว
ทันบอกวะทันบอกวะทันบอกวะแสด เอามานะเอามานะ
เอาเหรอ
เอามา ให้อย่าไปฟาร์ม ลากี่ชีวิตวะ
Double damage.
ต้องลาละเอาเฮียนี่ดีกว่า เอเลเลลาลีดา175เฮิบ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 เฮ้ยเมียวแน่ชิวอ่ะ นาที20ครึ่งคุณผู้ชมนะครับสกอร์12 22
หันคลิปปีฟักละเสียทางดิ
นะ
ลุก อยากนักแหละ
<laughs> รีบัตเดี๋ยวนี้ไป รีมานะคือปีนะบัตเดี๋ยวนี้ กี่วิวะ10วิ
ไอ้นี่ไหนเนี่ยอย่าล้มบ่หันดิ
โอ้ นะอีห่านี่นะ
โอ้หน้าด้านเลย
โอ้โหหน้าด้านเลย
<laughs> คิงกัก skill ไม่ใช่เหรอ ให้ตายสินายทำเป็นหัวเราะไปน่ะ นายกัก skill มาลาดฉัน
แต่
รู้
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้หน้าที่เวทเลยนะแต่ไม่มีความว่าทีมเวิร์กเลยนะ
หน้าที่เวทเลยนะแต่ไม่มีความว่าทีมเวิร์กเลยนะ
เลเลโลลาลีดา ตึ๊ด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 ลองยังไงนะฮาเลมเช็ค
อาลาเตลิตา
โป้งนะบ๊อบเป้
ตึ๊ดตึ๊ด
ก็ลอกเจดี้ดู
นี่โป้ง
เอาแล้วบนบอกเครียดจุงเบยเออ
นะ ได้นะเหนื่อยจริงอีกอะไรวะเนี่ยเลือดไม่ถึงร้อย
เหมือนกักสกิลว่ะเหมือนพระเอกว่ะกักสกิลไว้ตอนใกล้ๆตาย
สรพงษ์ชาตรีว่ะพระเอกหนังไทยว่ะ
อย่าลองเหมือนพระเอกเลย
ตกตก
ไม่ดักคุณป้าละมุนไม่ดัก
ตกหอตายสัตว์
ยับตัวกี่ที
ใส่ดิ
สามตัวแล้วบนไซแล้ว
ใส่
จับตัวสองอยู่
โอ้ยวางล่างงี้แดกขี้ดีกว่าเดดวูด ฉันเซ็งจุงเบอร์น่ะนายใส่เกาะให้ฉันหน่อยสิเป้จังหวะนายไม่มีหานอะไรทำน่ะถูกต้อง เนาะสามเลย
Now then!
โอ้หาโดนใบเลยโดนหลับหาโดนหลับ
โอ้
หาโดนใบไอ้หาโดนใบ
พวกนายทิ้งเราอ่ะ
รอดใครรอดมาแล้วนะ
มึงไม่กล้าจะ skill ให้พี่เลยช่วยฉันด้วยนั่นแหละถูกต้อง หอของนายมันผ่านหน้าฉันไปน่ะ เปรีมานะดิ
เฮ้ที่หมดเหลือเยื่อใยว่ะวิ่งทันที ที่ถึง
เฮ้ย โอ้นะ
ตาย
เดี๋ยว
รีมานะดิรีมานะ
โอ้ยให้ไอ้ตีให้
โอ้ยยาปีให้ไปตีนะ
จะตายแทนละ ดูหามาตายแทนนี่บอกนะ
Homicidal!
ไม่
ไม่เอาไม่เอาพี่ตันเดี๋ยวนี้
Big Bang!
บิ๊กแบง
Fabulous!
ก็ Korea style นะ
Can't touch this!
Korea style
ตาย
บิ๊กแบงอะนะชิควง Korea style นะ
บิ๊กแบงกับควงโคเรียสไตล์คุณเชิร์ฟติงเต็มคันเลย
บิ๊กแบงกับควง Korea style คุณเชิฟติงเต็มคันเลย
เป้มจะพูดตามกูทำห่านเลยวะเนี่ย
เป็นเทพนะ
ไม่เหมือนเว้ยเป้มีสร้อยเว้ย
โอ้โห
แบบชอบก๊อปปี้นะ
Invisibility.
แต่สร้อยอะ
สร้อยไง
เป้ไม่รู้จักสร้อยหรอก
พูดมันก็พูดตามแล้วมันก็แถมสร้อย
เป้ไม่เข้าใจวะน่ะ ไม่
เออใช่ไม่ได้เรียนภาษาไทยมาเนี่ย
ไอ้เป้ไม่เข้าใจ
ขาอ่อนเลยกู
อ๋อสร้อยที่สร้อยเห็นหลักเพลงแล้วนะ
โอ้ยสร้อยละ สร้อยคือพูดแถม
ก็สร้อยหลักเพลงก็ต้องกับที่วงสร้อยวงเล็บสร้อยนั่นแหละ
สร้อยคือพูดแถมโอเคไหมสร้อยคือพูดแถมแค่นั้นแหละความหมายมีแค่นี้แหละ
อุ้ย นกเขาครูแล้วมั้งไงนี้
นะ อัลเลโลลาลิจาไหนอยู่ไหน
ฮาลาลาเตอรี่ตา
มานี่ก็อู้แถมให้มันนะ ตันเนาะ ตันเนาะ
พี่อะไรทำอะไรน่ะ โอ้พี่เดี๋ยว
นกเขาคู
โอ้ มาถึงอย่าล้มคาย
โอ้โห โอ้โห
Diva!
รีบาลากูหน่อย
นกเขาคู
คิดถึงหมอใหญ่อย่างกำแล้วนะ
Vengeance is sweet.
ถึงหมอใหญ่อย่างกำแล้วนะตายนะ
ไก่
นั่นน่ะจุบบักทิ้ง
Too easy.
ตายไปซะพี่นายไม่กะจะช่วยอะไรฉันเลยนะ
ช่วยอะไรวะแต่กูเห็นกูทำไม
มึงมุดทรายอยู่ไอ้สัตว์
Homicidal!
นกเขาคู
บอลลี่นายทำอะไรของนายน่ะ
กา กา เอ็นเฮ้ยเหี้ยไม่สนุกละ บุกเลยบุกเลย
Double damage. Smackdown.
โอง ต่อดิ
Fabulous!
เนี่ยศูนย์ปลาเนี่ย ดำปลาเนี่ย ไปไหนล่ะ โอ้โหจาน
พี่ได้เดี๋ยวหมายความว่าจะแน่
ก็ว่าเฮีย
เข้าใจกันนะ
ซับมันโหดจังวะมึงเล่นซับโหดจังวะ
One of your structures is under attack!
จุกไอ้ยูตลอดเนี่ยสกิลห้ามยิงเข้าไปหมด
มุดไปมุดไปก็ได้มุดไปมุดไปก็ได้กูละงงเลย
ต้องโดดดมเพอไอ้เหี้ยโดดดมเพอเก็บ
เออโดดเพอได้ป่ะ
เออได้ ที 3-2คุณผู้ชมนะมาดูชนะหรือเปล่า 3-3 มาแล้ว นาน โดนใบ8 วิรอแป๊บนึง เออหวาดนั่นแหละถูกต้องคนจะทำตั้งนานละ
เออพี่โดดอติเพอก่อนเดี๋ยวนี่เอาสับโอ้โหจริงอ่ะ
ดีแล้วเนี่ย เรียบร้อยอีเพอ
Can't touch this! Fabulous!
อย่าเดินดิอย่าเดินดิ
โอ้ช่างเถอะ
Too easy.
ไม่เดินกูตายดิไอ้เหี้ย
Like OMG!
พี่
ป้อมดิป้อมดิเสกลูกน้องเอาป้อมดิ โอ้ สวย
Ultimate Warrior.
เอาเลย
Winner!
โอ้โห winner วะเนี่ย
Hellborn A Legion barracks has been destroyed.
สิบหายมากเลยนาที 34คุณผู้ชมจบไปกับสกอร์ 44 ต่อ
A Legion barracks has been destroyed.
29 นะครับ
คิวเบื่อนะ
เบื่อหาเลยกูตายชิบหาย ตายไป6แล้วนะโอ้โห จังไรจริง อ่ะทักทายเพื่อนๆหน่อยดิ ทักทาย say hi
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผม